This is Digital Tips Podcast. Listen for your futures.
โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Digital Tip Podcast นะคะ
อือฮึ
สำหรับวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง อี พี ที่ทิปคิดว่าท่านผู้ฟังเนี่ยไม่น่าจะพลาดเลยสักนาทีเดียวนะคะ เพราะว่าเรามาอยู่กันกับแพลตฟอร์มที่ต้องบอกว่าเติบโตเร็วที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็ยอดดาวน์โหลดเนี่ยโอ้โห มาหึมามหาศาลมากนะคะ
อืม
ไม่เท่าไหร่เองเดี๋ยวยังไม่บอกว่าเท่าไหร่นะ แต่ว่าเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ทิปอยู่ที่นะคะเอ่อ WeWork นะคะ แล้วก็อยู่ที่บริษัทที่เรียกว่าเป็น เอิ่ม เป็นแพลตฟอร์มที่วันนี้ไม่ควรจะละสายตาไปนะคะก็คือ TikTok นั่นเองนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารของ
อืม ครับ
TikTok นะคะ เป็นพี่ชายที่น่ารักของทิปเองด้วยนะคะ พี่แชมป์สุภวัฒน์นะคะ ขอเสียงปรบมือพี่แชมป์หน่อยค่ะ
นี่ วู
เย้
อ่ะตบกันเองตบกันเองในห้อง
้ ตบกันเอง วันนี้มารบกวนพี่แชมป์หนึ่งออฟฟิศเลย ต้องขอบคุณพี่แชมป์ด้วยที่มาให้ความรู้กับ
<laughs> ครับ
Digital Tips นะคะ
ยินดีครับ
ก่อนอื่นเลยให้พี่แชมป์แนะนำตัวเองก่อนเลยค่ะ
ครับแชมป์สุภวัฒน์นะครับก็เป็น Head of Music นะฮะของ ไอ อี เอส Global Music Team ที่ TikTok ครับผมปัจจุบันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Leadership Team ของตัว TikTok เองด้วยนะฮะเราก็จะออกไปพูดคุยกับเอ่อทั้ง creators ทั้ง brands ทั้ง corporate นะฮะให้มีความเข้าใจของเรื่องแพลตฟอร์มเรามากยิ่งขึ้นครับผมอืม
อ่าโอเคค่ะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ย TikTok เติบโตเร็วมากเลย เราทุกคนรู้กันดีนะคะ ปัจจุบันยอดดาวน์โหลดทั่วโลก หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
ล้านดาวน์โหลดเข้าไปแล้ว
ครับผม
ในเมืองไทยเป็นยังไงบ้างคะพี่ตอนนี้
ก็ต้องบอกนะฮะว่าการเจริญเติบโตครั้งนี้เนี่ยมันเป็น global effort จริงๆนะครับใน local office ในแต่ละภูมิภาคเนี่ยเราก็เอ่อ conform นะครับมุ่งเน้นไปใน direction เดียวกับทาง global เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำ user acquisition นะฮะเราก็ให้ความสำคัญกับ community ก่อนเลยนะครับเอ่อแล้วก็ถ้าพูดถึงใน placement เนี่ยเมืองไทยก็ติด top ทรีนะครับของ Southeast Asia ที่ถือว่ามียอดผู้ใช้ยอดดาวน์โหลดเยอะที่สุดนะครับใน
อืม
Southeast Asia ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ก็อย่างที่บอกฮะเป็น global effort เราก็ได้ resource จากหลาย ๆ ที่มาช่วยกันสร้าง community ตรงนี้นะครับ โดยมุ่งเน้นในเรื่องของ digital well-being ก่อนเลยนะครับการสร้าง
อืม
community เนี่ยมันมีมันมีเรื่องของความปลอดภัยที่หลาย ๆ คน concern ยิ่งโดยเฉพาะพอมาเป็นแพลตฟอร์มที่เป็น ยู จี ซี ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยเราก็เลยต้องให้ความสำคัญในเรื่องของ community guidelines แล้วก็ digital well-being ครับนี่เป็นองค์ประกอบนะหน้าที่น่าน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัว
อืม
TikTok เองเนี่ย attract ทั้งรุ่นใหม่ แล้วก็รุ่นอย่างเราๆครับ
รุ่นอย่างเราๆนะคะ โอเค
<laughs>
คือต้องบอกว่าเมื่อกี้ที่พี่พี่แชมป์พูดบอกว่ามันเป็น ยู จี ซี แพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะในที่นี้ก็คือเป็น
ครับ
user generated content ก็คือ คอนเทนต์โดยส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ก็คือเป็น user เนี่ยใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไปนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็เรียกว่าเกิดเป็น community ที่ใหญ่มากเลย ซึ่งเรื่อง
ครับ
well-being นี่น่าสนใจมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวจะย้อนกลับมาถามพี่แชมป์ด้วย เพราะว่าเป็นหนึ่งประเด็นที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงกัน แต่ว่าจริงๆแล้ว
อืม
TikTok ให้ความสำคัญเรื่องนี้มากๆเลยเนาะ
ครับผม
ทีนี้ พี่แชมป์เคยเล่าให้ทิปฟังเนาะที่เราเจอกัน พี่แชมป์ก็จะเล่าให้ฟังว่าโดย definition เนี่ย TikTok ก็คือเป็น short video platform
ถูกต้อง
นะคะ อยากให้พี่แชมป์ช่วยขยายความนิดนึงค่ะ
อ่า short video platform นะครับเป็นรูปแบบใหม่ที่ disrupt ดีกว่านะสิ่งที่เราคุ้นเคยกันดีที่เราเรียกกันว่า traditional นะครับพอมันมี short video เข้ามาแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดในเรื่องของ new market มันเกิดเรื่องของตลาดใหม่ที่เกิดขึ้น มันเกิดเรื่องเกิด network ใหม่ๆ เกิดขึ้นนะฮะสิ่งสองสองอย่างนี้เป็นปัจจัยสำคัญในการทำธุรกิจเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอ short video มันเข้ามาเนี่ยปุ๊บมันเปลี่ยนเทรนด์ของการเสพคอนเทนต์ละนะเนื่องด้วยหลาย ๆ อย่างนะองค์ประกอบหลายอย่างเช่น
อืม
attention span attention span คือเรื่องของสมาธินะครับ
ค่ะ
มันถูกจำกัดให้สั้นลงมาก ๆนะฮะสมัยก่อนเนี่ยเราอยู่ในสังคมที่เราชอบเรียกกันว่าสังคมก้มหน้า
อืมอืม ค่ะ
นะอันนั้นเราก็จะเสพกันจนอ่ะรถชนกันบ้างเราก็จะเห็นช่วงนั้นนะมีข่าวแบบว่าตกท่อนู่นนี่
<laughs> อา
ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันเร็วยิ่งกว่าสังคมก้มหน้าอีกคือสังคม swipe ใช่ไหมสามสี่วิไม่ชอบ
อืม
swipe ทิ้งนะครับ
ค่ะ
มีทุกแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะตั้งแต่
อืม
Tinder เอง
เออๆแต่ Tinder พี่เล่นไม่ได้แล้วนะพี่
หรือแม้กระทั่ง Facebook เองทุกวันนี้
เออ โอเค ค่ะ
<laughs> แต่ even even แพลตฟอร์มอื่นๆ ก็เริ่ม adopt ในเรื่องของไอ้ไอ้
ค่ะ
swipe community นี้นะครับซึ่งจริงๆ
อืม
แล้ว short video เนี่ยมันก็เป็น swipe community เหมือนกัน ซึ่ง
ค่ะ
เราเหมือนกับว่าจำกัดความให้ get to the point เลยแทนที่มันจะ
ค่ะ
reach เยอะแต่ engage ไม่ค่อยได้เยอะเนี่ย
อืม
เรากลับกันเรา
อืมๆ
reach เยอะด้วย engage เยอะด้วย
อื
นะฮะเพราะฉะนั้นมันเข้าใจง่าย
มๆ
concise คือกระชับ
ค่ะ
ตรงประเด็นนะฮะ short video leading to นะครับ
อา
เป็นทางเบิกทางเข้าสู่ตัวคอนเทนต์หลักที่อยากจะนำเสนอ
ค่ะ
จริงๆ short video มันก็ถ้าพูดในในแง่ entertainment มันก็จะเป็นเหมือน teaser trailer หรือที่เขาเรียกกันถ้าฟังฟังดนตรีเขาจะเรียกว่า
อืม
snippet แต่ snippet พวกนี้จริงๆ
ค่ะ
เนี่ยมันถูก revamp ใหม่ มันถูกสร้างขึ้นมาใหม่ให้
อืม
ให้ให้จบ one stop shop จริงๆ ให้มี beginning ให้มีตัว
อืม
body แล้วก็ให้มี conclusion
อืม อืม
นะมันจะมีตัว climax ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยใน
ค่ะ
short video ของเราเนี่ยสิบ สิบห้า วิถึง หกสิบ วิเนี่ยคุณสามารถทำอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับบางคนเนี่ยโดยเฉพาะแบรนด์จะเครียดโอ้โห
ค่ะ อืม ค่ะ
สมัยก่อนกว่าจะทำคอนเทนต์ได้หนึ่งคิดกันแทบตายออกมาสั้นสุดก็ประมาณ
อือฮึ อา
ห้า นาทีหรือ สาม นาที ปัจจุบันนี้
ค่ะ
แปด วิเหรอ แปด วิแล้วจะทำอะไรได้
เออ
แปดวินาทีนี่เหลือเฟือเลยนะฮะได้พูดจริงๆ
อืม ๆ
พอมาเป็น
อืม
short video แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าใจความสำคัญคือเราไม่ต้องการ sell the whole story
อืม
ประเด็นคือเราต้องการให้ดึงความสนใจของคุณมาก่อน
อืม ๆ
สนใจปุ๊บ ถ้าคุณอยากจะไป expand เพิ่ม
อืม
ก็เข้าห้องสมุดนะห้องสมุดนะที่ใหญ่ที่สุดในโลกเราก็รู้ว่าคือแพลตฟอร์มอะไร
อาโอเค
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะจะ lead into whatever ที่อยากจะทำได้เนี่ยมันมันมัน disrupt ตรงนี้ละ
อา
นะฮะอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
โอเค
นะครับ short video platform เนี่ยมันทำไมเราถึงเป็นที่นิยมด้วยนะครับ part สองของของของคำตอบก็คือเราเป็น content discovery platform
ค่ะ
นิยามนี้กว่าจะได้มา สาม คำมันยิ่งใหญ่มากเลยนะ content discovery ตัว
อื ม
platform อ่ะ platform นี่ก็ง่ายๆเลย นิยามว่าเราเป็นพื้นที่
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ content ก็แน่นอนเนื้อหา
อืม
discovery เนี่ยเป็น part ที่ tricky ที่สุด
อืม
ทำยังไงก็ได้ให้คนสามารถที่จะเห็นหรือค้นพบ
อืม
คอนเทนต์ของเราในทะเลแห่งคอนเทนต์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่จำกัดให้
อืมค่ะ
user ของเราเป็นเพื่อนซึ่งกันและกัน
อืม
ก็แปลว่าผมไม่จำเป็นต้องเป็น friend กับคุณทิพย์
ค่ะ
เพื่อที่จะสามารถเห็นคอนเทนต์ของคุณทิพย์ได้
ค่ะ
เนี่ยแหละฮะนิยามของ Content Discovery Platform และเป็นอีกหนึ่งสาเหตุเป็น contributing factor ดีกว่านะ เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้ตัวแพลตฟอร์ม
อืม
Short Video เนี่ย
ค่ะ
มี viral ratio ที่สูง
อา
ครับผม
โอเค สำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะ ทิพย์ว่าอันนี้เป็น point ที่สำคัญมากๆเลย คือเมื่อกี้เนี่ยที่พี่แชมป์พูดว่าไอ้เรื่องของการที่มันสามารถไวรัลได้ง่าย คือความหมายก็คือเช่น อ่า วันเนี้ยการที่ Account ของเราหรือ คอนเทนต์ของเราจะมีคนมาเห็นเนี่ย
อืม
ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่เป็น Account ที่มีผู้ติดตาม มี follower เยอะไม่จำเป็นเลยคือวันเนี้ยทิพย์อาจจะมี
โอ้เป็นใช่ อืม
follower แค่หลักร้อยคน อ่ะ สมมุตินะคะ
ครับ
แต่ปรากฏว่า คอนเทนต์ใด คอนเทนต์หนึ่งของเราเนี่ยมันดีมากเลย
อืม
แล้วมันมีคนเข้ามา engage เยอะ มันแปลว่า คอนเทนต์เรามันสามารถจะ reach ผู้คนได้เยอะแยะมากมาย อันนี้เลยเป็นสาเหตุที่ว่า คอนเทนต์ เอ่อ แพลตฟอร์มนี้เลยเป็นแพลตฟอร์มที่เรามักจะพูดกันว่ามันทำให้คอนเทนต์เนี่ย go viral ได้ง่าย
อืมใช่
ถูกไหมคะ แล้วก็ยิ่งมาประกอบกับเทรนด์ของคนที่ดูอะไรสั้นลงสั้นลง ถูกไหมพี่
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ เอ่อ เทรนด์เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้แพลตฟอร์มเติบโตได้เร็วขึ้นด้วยถูกไหมคะซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นความคิดที่เก่งมากเลย
ครับผม
เพราะว่าสมัยก่อนเรานึกถึงแบบวิดีโอแพลตฟอร์มอะไรก็ตาม ก็จะนึกนึกกันอยู่ประมาณหนึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าวันหนึ่งเกิด
อืม
TikTok ขึ้นมาซึ่งมาทีหลังเขาด้วยแต่มันกลายเป็นแบบ
ใช่
global phenomenon ขึ้นมา
ครับ <chuckles>
นะคะโอเค ทีนี้เมื่อกี้พี่แชมป์พูดถึง ที่เคยได้ยินพี่แชมป์พูดคำนี้คำว่า give me your best fifteen second
ใช่
นะ คือความหมายคือว่าช่วงเวลามันน้อยก็จริงแต่ว่ามันก็
อือฮึ
meaningful ถูกไหมคะพี่แชมป์
ครับผม
อ่า
คือ give me your best fifteen seconds เนี่ย ที่ผมมักจะชอบพูดกับ partners นะฮะ คือในปัจจุบันเนี้ยเรามักจะคุ้นเคยกับสิ่งที่ที่ที่เราคุ้นเคยอะกับ traditional marketing หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ สิบห้า วินาทีที่ผมขอมาเนี่ย คือขอมาทำความรู้จักกับแพลตฟอร์มนิดนึง เพราะอะไร เพราะใน สิบห้า วินาทีเนี่ยเรามีตัวช่วย
อืม
เรามีตัวช่วยที่คุณทิพย์บอกว่าเออมันเป็น contributing factor ที่ทำให้ตัวแพลตฟอร์มนี้มันประสบความสำเร็จคือตัว machine learning นะครับ machine learning ของเราเนี่ยถือว่าเป็น state of the art หนึ่งในโลกเลยนะครับ มันมีหลายหลายต่อหลายอย่างที่ทำให้ตัว
อืม
machine learning เองเนี่ยเขาสามารถที่จะทำให้ตัว content เนี่ยมัน go viral ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะ สิบห้า วินาทีมาทำความรู้จักกับเขาสักนิดหนึ่งนั่นคือช่วงเวลาที่ผมขอสำหรับหนึ่งคลิป
อืม
แต่ผมอยากให้ทุกๆคนเนี่ยเอาเวลาสัก สักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครึ่งชั่วโมงนี่ก็กี่นาทีอะก็ประมาณ
อืม สามสิบ นาที
อ่าสามสามสิบสามสิบนาทีสามสิบนาทีกี่วิร้อยแปดสิบ
ก็ อา
พันแปดร้อยใช่ไหมพันแปดร้อยวินาที
ค่ะ อา พันแปดร้อย
พันแปดร้อยวินาทีก็จะสามารถที่จะเสพคอนเทนต์ได้ประมาณหนึ่ง
อา
แต่ทำไมผมถึงอยากให้เสพอยากให้เสพเพราะว่าเขาจะได้ทราบครับเขาจะได้ทำความรู้จักกันเหมือนความรักนะ
อืม อืม
ถ้า สิบห้า วินาทีแรกเรา
อืม
judge เขา by its cover คือดูภายนอกแล้วไม่ใช่
อืม
แล้วเราไม่เปิดโอกาสที่จะทำความรู้จักจริงๆเขาเป็นคนอ่อนโยน เป็นคนตลกขบขัน
อื มๆ
อะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
ค่ะ
เราจะไม่มีทางรู้เลย แต่ถ้าเราให้เวลากับเขาเหมือนที่เราให้เวลากับความสัมพันธ์เนี่ย
อืม อืม
ทุกความสัมพันธ์เหมือนกันต้องใช้เวลาทำความรู้จัก
ค่ะ อืม
มารู้จักกับเราสักนิดนึงเนาะสิบห้า
อืม
วินาทีคือ duration หรือความยาวของหนึ่งคลิป
ค่ะ
ชอบไม่ชอบบอกเขาอ่าถ้าชอบกดไลค์
อืม
ไม่ชอบค้างไว้นิดนึง
ค่ะ
สัก สาม วิมันจะขึ้นว่า
อืมอืม
not interested ไม่สนใจ
อ๋อ ค่ะ
พอคุณคลิกว่าไม่สนใจในฟีดคุณในอนาคตมันก็จะไม่มีอันนี้ละ
ไม่เจอสิ่งนี้อีกเลยอืม
นะเพราะ
ๆ
ตัวฟีดเองเนี่ยเรา personalize นะครับอะไรที่มันเป็นความสนใจของคุณ
ค่ะ
interest ของคุณ
อืม
เราจะ cater ไปให้
อาโอเค
ครับ
แสดงว่าความโดดเด่นก็คือเรื่องของความรู้จักรู้ใจของแพลตฟอร์มในการที่จะทำความเข้าใจเราว่า
ใช่
เฮ้ย เราสนใจอันนี้หรือไม่สนใจอันนี้ ซึ่งก็คือเรื่อง Machine Learning ของ TikTok ก็เป็นอีกหนึ่งความแข็งแรงคือเรียกว่าเป็นจุดที่โดดเด่นที่สุดเหมือนกันถูกไหมคะ
ครับ อือฮึ
ทีนี้ เอ่อ เวลาที่คนนึกถึง TikTok อะค่ะ ก็จะนึกถึงกลุ่มที่เป็น Gen Z โดยส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือจะโน้มเอียงมาทางกลุ่มอายุประมาณนี้
อืม ครับ
Gen Z ผู้หญิงเยอะหน่อยถูกไหมคะพี่แชมป์
ครับ
ทีนี้ในอนาคตเนี่ย ตอนนี้จะ จะถามว่ากลุ่มที่โตขึ้น อ่ะ สมมตินอกจาก Gen Z แล้วเนี่ย เรา เราได้เห็นกลุ่มอื่นๆเริ่มเข้ามาไหมคะ
อ่าแน่นอนฮะในช่วงอายุของ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบห้า เนี่ยก็เริ่มโตขึ้นแล้ว
ค่ะ
เพราะเขาเริ่ม discover แล้ว เขาเริ่มค้นพบแล้วว่ามันมันมีเรื่องของ
อา ค่ะ
verticals อื่น มันมี lifestyle มันมี fitness
อา
ทำอาหาร travel สัตว์เลี้ยงเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตัวตัว
ค่ะ อา
content มันมีความมันมีความมันมี diversity สูง มันมีความหลากหลายเยอะขึ้น
อืม ค่ะ
แน่นอนฮะ user base ของเราก็จะต้องเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับ
อา
และใน part ที่เมื่อสักครู่นี้คุณทิพย์เรียนไปว่าบอกว่ามันประมาณผู้หญิงเยอะกว่าหน่อย
อืม
ผมอยากจะเรียนให้ทราบว่าจริงๆ ผู้หญิงที่เยอะกว่าหน่อยเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยแหละที่ส่วนใหญ่เป็นคนเป็น creator
อ๋อ
แต่ในปัจจุบันนี้เนี่ย
อา
creator ที่เป็นแนวผู้ชายเนี่ยเริ่มเยอะขึ้นแล้ว
เริ่มเยอะขึ้นค่ะ
เริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ มันก็จะมันเดี๋ยวคือในชาร์ตที่ผมที่เราเคยเจอกัน
อา
คุณทิพย์ถ้าคุณทิพย์ถ่ายรูปไว้ทุกครั้งคุณทิพย์จะเห็นว่ามันมีมันจะมี changes มันจะมีความเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนไปเรื่อยๆอืม
ของของตัวตัวพายที่มันถูกเอ๊ะสมัยก่อนตรงนี้มันแค่นี้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วทุกวันนี้มันเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อา อา
ผมจะบอกนะภายในอนาคตของเราเนี่ยมันจะน่าน่าน่าอัศจรรย์มากมันมันตื่นเต้นมาก
ค่ะ เออ
เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นแพลตฟอร์มนะเราก็ต้องเป็นห่วงในเรื่องของสิ่งที่มัน
ค่ะ
trending สิ่งที่เป็น product
อา
base user experience user journey นะครับ แล้วก็
ๆค่ะ
ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนี่ยเราเราเขาเรียกอะไรเรา tweak มันอยู่ตลอดเวลา เรามี A B testing ของเขาอยู่ทุก
ค่ะ
ๆ สอง เดือน เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ
อืม
journey มันยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่เนี่ยเราจะจะค้นพบเลยว่า
อืม อืม
ปริมาณ creator ที่ตอนตอนแรกที่อาจจะเป็นแบบว่าผู้หญิงเยอะกว่าหน่อย มันก็จะมันจะมี proportion ที่ที่มีผู้ชายเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วนะเพราะผู้ชายเนี่ยเข้ามาในแพลตฟอร์มเนี่ยเป็น
อืม อาโอเค
observer มากกว่า
อ๋